มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงงานในนิคมปิ่นทองประกาศปิดตัว วันที่ 19 เมษายน เพจหนุ่มสาวโรงงาน เผยแพร่ประกาศ ปิดกิจการของบริษัท SMET จำกัด ซึ่งเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในโทรศัพท์มือถือ และคอมพิวเตอร์ โดยตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองเฟส 2 อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งมีข้อความระบุนะคะว่า เนื่องด้วยปัญหาภาวะเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังคงทวีผลกระทบขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่อาจคาดหมายได้ ว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเมื่อใด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้บริษัทได้รับผลกระทบโดยตรง และไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ ด้วยเหตุผลและความจำเป็น อันไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ดังกล่าว บริษัทจึงมีความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่าบริษัทจะปิดกิจการชั่วคราว และเลิกจ้างพนักงานตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไปค่ะ พนักงานที่ต้องพ้นสภาพการเป็นพนักงานจะทำงานเป็นวันสุดท้ายในวันที่ 20 พฤษภาคม 63 บริษัทยินดีที่จะจ่ายค่าจ้างของเดือนพฤษภาคมเต็มจำนวน รวมถึงค่าชดเชย จากการเลิกจ้างตามกฎหมายแรงงานมาตรา 118 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 โดยการโอนเข้าบัญชีของพนักงานแต่ละท่านในวันที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 ทั้งนี้จากการประกาศปิดดังกล่าวส่งผลให้พนักงานหลายร้อยชีวิตต้องตกงาน โดยทางโรงงานยินดีจ่ายค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนดทุกอย่างนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ